ครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราจะพา ท่านไปดู พุ่มพวงนะครับ ไปขอเลขเด็ดจากพุ่มพวง เรามาขอเลขพุ่มพวงวันที่สิบหกนะครับ ขอบุญบานให้ เราได้เลข ที่มัน ใช้รางวัลเลข รางวัลที่หนึ่งสามตัว ตรงๆนะครับ ทุกคน นึกถึงอดีตตอนที่พุ่มพวงยังมีชีวิตอยู่นะครับ ดูภาพก็สวยอยู่เหมือนเดิมครับ ดูภาพแม่พุ่มพวง เหมือนจะมีชีวิตอยู่เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราพากันไปเสี่ยงโชคกับแม่ผึ้งพุ่มพวงนะครับ เรามาจากลำปางแม่พุ่มพวงคงจะให้โชคเนาะ ให้โชคให้ลาภ คนลำปาง จะได้มีเงินไว้ทำบุญ ใช้หนี้ใช้หนี้ใช้สินให้หมดนะครับ เรามาอยู่ ใกล้กับ แม่ผึ้งพุ่มพวงนะครับ แม่พุ่มพวงชอบดอกกุหลาบสีแดง